หลายเรื่องหลายราวเนี่ยก้าวไปไกลนะ
อืม ครับ
โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการนำเสนอแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสอง
อ่า
นะฮะก็เนี่ยแล้วก็เรื่องของ
อืม
อันนี้เดินสายนะ
เรื่องของไอ้ตัวไอ้วันชาติ
วันชาติยูจูเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญก็มีมติบอกว่าทำไปทำหนังสือให้อัยการสูงสุดเนี่ย
โอ้นี่ ครับเนี่ย
ส่งเรื่องมาภายในสิบห้าวัน
อืม
ว่าสุดท้ายเนี่ยที่มีคนไปร้องเนี่ยการเสนอแก้มหนึ่งหนึ่งสองตามนโยบายพรรคก้าวไกลคุณพิธาพูดใน
ครับ
อืม
ที่หาเสียงเนี่ย
เออ
มันเป็นการล้มล้างนักกฎหมายของก้าวไกลที่เราได้มีโอกาสคุยเนี่ย
เออ ครับ
เขาก็รู้สึกหวั่นๆกับเรื่องนี้นะใช่ไหม
ใช่ใช่
วันวัน
เออวันเรื่องนี้
วันวันเขาก็หวั่นวิตก
ปวดหัวไหมฮะสองท่าน
อ่า
ฮะปวดหัวไหมปวดหัวไหม
ปวดหัวกับการเมือง
ไม่ปวดผมว่าคือการเมืองมันเป็นอย่างนี้แหละครับ อยู่กับการเมืองสามสิบกว่าปีก็เป็นอย่างนี้ต่อรอง
นี่
ฮะ
ที่คุณบอกว่าปวดหัวเนี่ย ไอเราปวดขนาดนี้นะ
ครับ
คนที่ปวดมากกว่าเรา
คือใคร
คือก้าวไกล
ก้าวไกลนะตอนนี้มีหลายเรื่องมีหลายนโยบายมีหลายความคิดเห็นของก้าวไกลออกมาในสังคมหลายท่านถามว่าก้าวไกลเนี่ยไปไกลไหมหลายเรื่องเนี่ยรีบไปไหม
ครับ ชัก ชักจะก้าวไปไกล
ก้าวไปไกลไม่ต้องรีบก่อนไหมเอาที่มีอยู่เนี่ยให้แน่นก่อนได้ไหม
ตั้งรัฐบาลให้ได้ซะก่อน
ตอนนี้ก็บอกสองเออใช่ไหม
ค่อยไปคิด นะฮะ
คือตอนนี้ก้าวไกลเนี่ยเขาเดินสายก่อนทำทีเดินสายไปนู่นไปนี่ก็ว่ากันไปนะ
อ่า อืม ไปพิษณุโลกไปโน่นไปนี่คือเข้าหาประชาชน
ไอ้นี้ไอ้
สร้าง
ใช้ประชาชนเป็นกำแพงเป็นผนังทองแดง่กำแพงเหล็ก
อา อ่า
นะ
ทำนองนั้นนะ
นะ
คือเอามวลชนเนี่ยมาสร้างพลัง
อืม
เอาพลังนั้นไปขับเคลื่อนไปกดดันฝั่งที่ต่อต้าน
เวลา
อ่า
อา
เขียนเนี่ยบอ่กไปแห่ขอบคุณแต่เวลาพูดเนี่ยบอกว่าเราต้องอย่าเบื่อการเมืองเพราะ
อ่า นะ
ถ้าเบื่อ
เมื่ออะไรที่เบื่อเข้าทางเขา
อ่า
เอออันนี้พูดที่ลำปาง
พูดที่ลำปางพูดที่เชียงใหม่
ที่ลำปางเนี้ย
ใช
แบบนี้นะ
แบ่บนี้แหละ
ก็ถูกต้องนะ
แล้วก็ไปพูดที่มหาชัยบอกว่ารับรองหวยจะออก สามเจ็ดหก
เจ็ดหก น่ะมันมันออกสามเจ็ดเจ็ดไม่ได้หรือ
ได้
เออมันมันออกเอ่อตอนนี้สามหนึ่งสองถูกไหม
ออกได้เลย
อ่า
มันออกเอ่อสามห้าศูนย์ได้ไหม
ไม่ได้ถ้าสามารถศูนย์ก็ถูกกิน
ก็ถูกกินนะสิ
มันต้องออกสามเจ็ดหกขึ้นบน
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็บอกว่าหลายเรื่องหลายราวเนี่ยก้าวไปไกลนะ
อืม ครับ
โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการนำเสนอแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสอง
อ่า
นะฮะก็เนี่ยแล้วก็
อืม
อันนี้เดินสายนะ
เรื่องของ เรื่องของไอ้ตัวไอ้วันชาติ
วันชาติ
อ่ะเนี่ยมีสองเรื่อง
ทีนี้ก้าวไปไกลหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยตอนนี้เป็นเรื่องนะ
ครับ
ใช่
และวันชาติเริ่มเป็นเรื่อง
เริ่มเป็นเรื่อง
หนึ่งหนึ่งสองเป็นเรื่องถึงขั้นว่าศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญทำหนังสือตอนนี้คืบหน้าไปเยอะนะ
มติ
ผมว่าถ้าท่าทีตรงนี้น่าสนใจนะพี่ช้าง
ครับมติมติสัปดาห์ที่แล้วคือยี่สิบหกมิถุนาเนี่ย
ท่าทีนี้
อืม
ครับ
ยูจูเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญก็มีมติบอกว่าทำไปทำหนังสือให้อัยการสูงสุดเนี่ย
โอ้นี่ ครับเนี่ย
ส่งเรื่องมาภายในสิบห้าวัน
อืม
ว่าสุดท้ายเนี่ยที่มีคนไปร้องนะฮะ
อืม
คนไปร้องคือนายธีรยุทธ์สุวรรณเกษร
อ่า
นะ
โอ้เนี่ย
ไปร้องว่าการเสนอแก้มหนึ่งหนึ่ หนึ่งหนึ่งสองตามนโยบายพรรคก้าวไกลคุณพิธาพูดใน
ครับ
อืม
ที่หาเสียงเนี่ย
เนี่ย
มันเป็นการล้มล้างการเมือง
เป็นการใช้สิทธิเสรีภาพเพื่อล้มล้างระบอบการปกครองประชาธิปไตยอันมีพระมหาทรงกษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือไม่นะศาลรัฐธรรมนูญมีมติเนี่ย
อ่า ครับ อ่า
ให้ดำเนินการภายในสิบห้าวัน
สิบห้าวัน
โอ้โห
คือหมายถึงว่าให้อัยการตอบมา
สิบห้าวัน
ภายในสิบห้าวันไม่ได้บอกว่าอัยการมีมติอย่างใดอย่างหนึ่ง
ถ้า
นี่
ถ้าถ้าถ้าอัยการไม่ตอบสิบห้าวัน
ถ้าอัยการไม่ตอบสิบห้าวันต้องบอกเหตุผล
ขั้นตอนเป็นไง
ต้อง
ที่ไม่ตอบ
อ่า
แต่ว่าถ้าไม่ตอบอะไรเลยศาลรัฐธรรมนูญรับพิจารณาเอง
ไม่ตอบเลย
อ่า
นะเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยเมื่อคุณอะไรนะธีรยุทธ์เนี่ยเขาไปยื่นอัยการไว้ด้วย
คุณธีรยุทธ์
อืม
ครับ
แล้วพอเสร็จแล้วเห็นเงียบก็มายื่นศาลศาลก็บอกว่าขอดูที่อัยการ
อ๋อ
อืม
ว่าที่ไปยื่นเนี่ยทำอะไรแล้วยัง
อืม
อืม
ถ้าอัยการปัดตกคำร้อง ศาลรัฐธรรมนูญยังมีสิทธินะ
เพราะฉะนั้นการใช้หนึ่งหนึ่งสองในการหาเสียงต้องรอ
ใช่
ครับ
ลุ้นตรงนี้นะว่าสุดท้ายแล้วท่าทีเป็นไง
อืม
ตอนนี้
เพราะท่าทีออกของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยโอ้มีโอ้สะเทือนมากนะ
กรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญทำหนังสือถึง
อืม
อืม
อัยการเนี่ยอย่ามองว่าเป็นเรื่องเบานะเป็นเรื่องหนักหน่วงทีเดียว
คือครับ
ศาลรัฐธรรมนูญกำลังบอกอยู่สองเรื่อง
ครับ
หนึ่ง ให้อัยการซึ่งเป็นคนมีหน้าที่อยู่แล้ว
อืม
ในการตรวจสอบสอบสวนคดีพิจารณา
เบื้องต้น
ทางคดีเบื้องต้น
อ่า อ่า
ถ้าคุณไม่ทำศาล
ทำเอง
ทำเองเลยทีนี้
อ่า ทีนี้นักกฎหมายของก้าวไกลที่เราได้มีโอกาสคุยเนี่ย
เออ ครับ
เขาก็รู้สึกหวั่นๆกับเรื่องนี้นะใช่ไหม
ใช่ใช่
วัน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 
เออวันเรื่องนี้
เขาก็หวั่นวิตกอยู่ว่าเอ้ย
เขาบอกว่า หุ้นหุ้นไอทีวีตอนนี้เบาใจ
เบาเออ
พอใจ
แต่ไอหนึ่งหนึ่งสองที่อยู่ๆแล้ว
มันโผล่ออกมาเนี่ย
นักกฎหมายจากก้าวไกลเขาไปรู้ด้วยนะ
เออ
บอกว่าเสียงทำไมเสียงมันเท่ากันเลย
เออ
ซีซีอ่ะ
ซีซี
สี่สี่
มีคนเดินออกจากห้องประชุมไม่ลงหนึ่งคนอ่ะ
เออ
คือ
เออ
ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเก้าท่านนะฮะแต่ผลออกมาสี่สี่แสดงว่าเดินออกจากประชุมหนึ่งคน
ครับ สี่สี่ อ่านะอันนี้ไม่ใช่ผมรู้นะ
เออ
นั่นคือเรื่องนั่นนั่นคือเรื่องของไอ้หนึ่งหนึ่งสองที่อาจจะเป็น
นักกฎหมายจากก้าวไกลรู้ หนึ่งสอง
ครับ
วิบากกรรมสำคัญมาอีกเรื่องหนึ่งที่บอกว่าก้าวไปไกลก็คือ
ไม่มีปีไม่มีคุย
คือการเปลี่ยนแปลงวันชาติแต่พอดีคุณมาจากที่คุณโรมเนี่ยไปร่วมเดียว
อ่า รังสิมันต์โรม
รังสิมันต์โรมเนี่ยไปเสวนาพูดคุยในวันการเปลี่ยนแปลงการปกครอง
วันที่ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่มิถุนาบอกว่าแบบนี้ครับ
อืม
หากเราศึกษาประวัติศาสตร์วันชาติก็คือยี่สิบสี่มิถุนา
อืม
หลังจากนั้นก็มีการรัฐประหารขึ้นและมีการเปลี่ยนแปลงวันชาติเพราะสิ่งที่คุณรังสิมันต์โรมต้องการคือเปลี่ยนวันชาติไปเป็นวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายน
อ่าปัจจุบันวันชาติคือวันอะไร
เปลี่ยน เปลี่ยนวันชาติคือวันชาติไทยคือวันที่ห้าธันวาคม
ถูก
ใช่
สองพันห้าร้อยเอ่อวันที่
ต้องครับ
เนี่ยวันวันที่ทุกปี
ห้าธันวาคมของทุกปี
ครับ
เป็นวัน
นั่นคือวันชาติของเรา
วันพ่อวันชาติ
ใช่ถูกต้องครับ
โอ้จู่ๆคุณโรมเนี่ยปึ้งเดียวนะโยนระเบิดใส่ที่ไหนคุณรู้ไหม
อ่า
ครับ
ระเบิดระเบิดใส่
ใส่เท้าตัวเอง
ก้าวไกลทั้งพรรคเลยทีนี้
ใส่เท้าตัวเองเลย
เออตูมเดียวนะปึ้งเดียว
อ่า มีคนเห็นด้วยกับคุณรังสิมันไหม ตอนนี้ยังหาไม่เห็นนะแม้กระทั่งในพรรคยังปวดหัวเลย
ในพรรคยังปวดหัวเลยครับ
นะ วันชาติเดิมเนี่ยในประวัติศาสตร์เนี่ยนะ
นี่ครับ ที่มาที่ไปของยี่สิบสี่มาจากนี้
เออ
พลเอกพระยาพหลพลพลวิหารเสนานะครับออก
ครับ
อืม
ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีนะในครั้งที่เป็นนายกนะ
เนี่ย
เมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคมสองสี่แปดหนึ่ง
อ่ะ
ครับประกาศในวันที่
อ่ะบอกว่า
ยี่สิบสี่ มิถุนายนเป็นวันชาติ
เป็นวันชาติ
ด้วยคณะรัฐมนตรีประชุมปรึกษาและลงมติว่าวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนย่อมถือว่าเป็นวันชาติตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
อ่า
อ่า
นี่
ครับ
อันนี้อันนี้คือประกาศ
นั่นสิ
ครับแต่ต่อมา
เสร็จแล้วมาเปลี่ยนมาเปลี่ยน
จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เปลี่ยนวันชาตินะ
ถูกต้อง
อ่า
ครับ
เปลี่ยนเป็นวันวันที่อะไร
เพื่อให้เป็นไปตามขนบธรรมเนียมประเพณีเปลี่ยนจากวันที่
อ่า
ยี่สิบสี่มิถุนายนเสียใหม่
อ่า เป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคม
ไม่ไม่ไม่ใช่
ไม่
มีมติเมื่อยี่สิบเอ็ดพฤษภา
ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคม
ครับ
เป็นวันที่พระราชสมภพ
อ่า
ของพระมหากษัตริย์ให้ถือว่าเป็นวันเฉลิมฉลองและเป็นวันชาติ
อ่า นั่นก็คือวันที่ห้าธันวาคม
เออ
เปลี่ยนแปลงเมื่อยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสาม
สาม
อ่า
นี่
อ่า
ตั้งแต่นั้นใช้มาตลอดครับ
ใช่ใช่
ใช้มาตลอด
อ่า
อืม
แล้วก็เนี่ยในสามหนึ่งสองเขาก็บอกว่าไม่มีงานอื่นทำหรือยังไง คุณเศรษฐาทวีสินบอกว่าไงฮะ
เออนี่ วันชาติเป็นวันเดิมดีอยู่แล้ว
อ่า
อ่า
นะเราปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
อ่า
เราจะมามองปัญหาการเปลี่ยนวันชาติทำไม
อ่า
นะไม่ได้ช่วยให้ชีวิตของประชาชนดีขึ้น
อ่า
อันนี้จริงไหม
เปลี่ยนวันชาติไม่ได้ช่วยให้ชีวิตของคนดีขึ้น
จ้ะ
ช่วยในเรื่องของความยึดเหนี่ยวจิตใจเรื่องเดียวกัน
อ่า
อ่ามันถึงเป็นวันชาติ
เออไม่ถ้าเปลี่ยนแล้วมันดีขึ้นไหมล่ะก็ไม่ได้ดีขึ้นประชาชนเลือกเรามาไม่ได้เลือกมาเพื่อให้ทำให้เราทำในสิ่งที่ก่อให้เกิดความขัดแย้ง
อ่า อันนี้แหละครับถูกต้องโดยเหตุตรรกะเหตุผลเนี่ย
ตอนหาเสียงมีไหม
ไม่มี
ที่บอกว่าจะเปลี่ยนวันชาติไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่
นะอาจารย์วิษณุเครืองามบอกว่าธรรมเนียมในการเปลี่ยนแปลของต่างประเทศนะประกอบไปด้วยหนึ่งใช้วันชาติในวันที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองในระบอบเดิมไปสู่ระบอบใหม่
ครับ เออ
อืม
นะซึ่งเปลี่ยนตอนนั้นกำหนด
ของเราของเราไม่เข้าตรงนี้
เอ้า
ตอนตอนนั้นกำหนด
ก็เขาจะเปลี่ยนไงเขาจะเปลี่ยนเป็น
อ่าอ่าตอน
ทีนี้อันที่สองเนี่ยเป็นประเทศที่เคยเป็นอาณานิคมและได้รับเอกราชก็ใช้วันที่ประกาศเอกราช
ระบบใหม่นี่ไง อ่า
เป็นวันชาติ
อ่า
อันที่สามใช้วันเกิดประมุข
อืม
ในการกลับเปลี่ยนมาเป็นวันชาติ
นี่ของเรา
อ่า
ของเราประมุขของเราก็คือ
แบบนี้เลย พระมหากษัตริย์ครับ
ในหลวง รัชกาลที่เก้านะ
ถูกต้องครับ
อ่า
วันราชสมภพเขาเลยเปลี่ยนเป็นอย่างนั้น
ถูกต้อง
เขาเราถือเอาเอาวันพ่อคือวันชาติส่วนเขาจะเปลี่ยนหรือไม่ก็ช่างเขา
อาจารย์วิษณุบอกว่าไงอีก อ่า
<laughs> ผมไม่พูดถึงคุณโรมแล้ว
อ่า
ถ้าเขามีปัญญาเสนอและรัฐบาลเขาเห็นด้วยก็ทำไปแล้วกัน
อ่า
ถ้าถ้าประชาชนคัดค้านเดี๋ยวก็กลับมาเปลี่ยนอีก
แต่คุณรังสิมันยังไม่มีโอกาสเสนอในครม.นะ
ครับ
อ่า
เพราะอายุยังไม่ถึงที่จะเป็นรัฐมนตรี
อายุไม่ถึงไง เอามีนักกฎหมายอีกพี่โอ
อ่าณัฐวุฒิวงเนียม
ครับ
นี่เป็นนักกฎหมายบอกว่ากรณีนี้เนี่ยเป็นแนวคิดที่ย้อนแย้งกัน
ครับ
การกลับไปใช้วันชาติเนี่ยมันต้องผ่านมติของคณะรัฐมนตรี
อื
ที่ต้องประกาศใช้อย่างเป็นทางการ
ครับ
ถ้าพรรคก้าวไกลบริหารประเทศจะตั้งรัฐบาลสำเร็จอ่ะ
ครับ
จะเปลี่ยนวันชาติไป จะต้องมาพิจารณาถึงความเหมาะสมของประเทศและการปกครองของประเทศ
ครับ เออ
ประมุขของประเทศเนี่ยต้องนำมาพิจารณาในเงื่อนไขด้วย
มันมีขึ้นใต้ไงบอกว่าถ้าพรรคก้าวไกลตั้งรัฐบาลได้สำเร็จ
อืม นี่กรณีนี้นะลำพังแค่หนึ่งหนึ่งสอง
อืม
ลำพังแค่อุปสรรคของพิธาในเรื่องของการถือหุ้นสื่อมันก็เหนื่อยแล้วนะที่สวหรือว่าเสียงหนึ่งหนึ่งแปดแปดเนี่ยจะมาหนุน
ครับ
แต่พอมาเจอวันชาติเข้าไปอีกโอ้ยมันหนักหน่วง
คือคือก็ไปฟังเสียไปฟังคุณเศรษฐาพูดอ่ะเหมือนไม่มีอะไรทำเหรอ
ตูมเดียวระเบิดใส่เลย อ่า นี่
ผมแปลให้ผมแปลให้
ไม่ใช่
ไม่มีอะไรทำเลยมีเรื่องทำเยอะ
ไม่ใช่เฉพาะเศรษฐาอย่างเดียวนะ
ครับ
ครับ
ผมคุยกับทีมก้าวไกลคณะกรรมการบริหารก็เขาก็บอกเขาหัวจะปวด
ก็ตอนนี้พรรคก้าวไกลกินยาแก้ปวดหัวเป็นแถบๆ
ครับ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้อีกสามวันเรามาดูที่ว่าสามวันอันตราย เอ็ม โอ ยู ที่ลงนามกันนั้นสุดท้ายแล้วจะล้าวจะล้มหรือไม่และสุดท้ายแล้วประธานสภาซึ่งจะเป็นประธานรัฐสภาโดยตำแหน่งนั้นจะเป็นของเพื่อไทยหรือของก้าวไกลในวันที่สี่กรกฎาคมครับ